สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคการฟาร์มเสาให้เร็วและมีประสิทธิภาพของผมกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือการเตรียมตัวนะเคลียร์ช่องในกระเป๋าให้น้อยที่สุดนะครับ rune link แนะนำว่ามี rune link ที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ก็จะดีมากๆนะครับ นะผมใช้เป็นรถสังหารเนาะแล้วก็ตัวคอนะก็จะมีเพิ่มโอกาสเกิดอีเวนต์ต่างๆเพื่อนๆก็เลือกกันได้เลยนะครับอย่าลืมกด buff guild กันด้วยเนาะน้ำยา drop นะครับก็เตรียมไว้ครับตามที่มีกำลังเนาะการเลือก map เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากจะได้ยันอะไรเนาะอันนี้ผมเลือกแอปฟอร์สมันก็มีโอกาสที่จะ drop ยันอลิซาบ่อยๆมากกว่า map อื่นนะครับ แล้วก็ลงบวก30เนาะก็มีโอกาสเจอแชมเปี้ยนได้เยอะนะครับเนาะแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือบวก26นะครับโอกาสเจอแชมเปี้ยนเนี่ยจะอยู่ที่ 50% 1 ตัวเนาะส่วนบวก30เนี่ยจะมีโอกาสเจอแชมเปี้ยน2ตัวอยู่ที่ 25% นะครับ หรือถ้าไหวเนี่ยจะบวก35ไปเลยก็ได้โอกาสเจอแชมเปี้ยน2ตัวอยู่ที่ 50% เลยนะ สิ่งที่เราต้องมองหาเวลาฟาร์มเนี่ยเรียงลำดับตามความสำคัญดังนี้นะครับ1ก็คือบอสแชมเปี้ยนนะมีโอกาส drop ลาไคมาตำนานขายได้100ถึง300 ruby นะครับ2ก็คือหินคริสตัลหรือสายแร่นะก็มีโอกาสที่จะ drop พวก map เหมืองนะครับเอาไปฟาร์มกันต่อได้3ก็คือสัญลักษณ์ใน map ตัวของภูนะมีโอกาสเปิด warp ทอง essence หรือธาตุนะครับ4ก็คืออีเวนต์ต่างๆของ map นะโดยเฉพาะหมอกลวงตาซึ่งมีโอกาส drop ลาไคมาตำนาน 20% หรือ warp บอสพลังอำนาจต่างๆก็จะ drop หินพลังอำนาจนะครับ ถ้าเราทำ Objective ที่เราต้องการครบเนี่ยก็ warp เข้าไปที่บอสแล้วก็ออก map ได้เลยเนาะ ทีนี้เนี่ยการเคลียร์มอนใน map ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเป็นการเสียเวลาเนาะเพราะในเวลาที่เท่ากันเนี่ยการเน้นทำรอบเยอะๆมีโอกาสได้ของดีกว่าการฟาร์มทั้ง map นะครับ นะรวมไปถึงเราฟาร์มไปได้เลยนะไม่ต้องกังวลเรื่องของที่ตกเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเก็บทั้ง map ได้เองยกเว้นกรณีที่กระเป๋าเต็มเนี่ยต้องเคลียร์ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็ เรามาดูกันว่าสัก10นาทีเนี่ย Nonnoi จะ grinding หรือการฟาร์ม ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เนาะตัว skill ที่ Nonnoi เล่นก็เป็น skill ปั่นนี่แหละเนาะข้อดีของมันก็คือมันทะลุมอนนะครับตอนที่เราปั่นนะไม่ว่าจะเป็นมอนปกติมอนบอสทะลุหมดนะครับ เนาะอย่างที่บอกครับเรามองหาสัญลักษณ์คริสตัลใน map นะผมแนะนำว่าให้เอา map เนี่ยมาไว้ตรงกลางจอเลยนะครับจะได้มองง่ายๆนะครับ เนาะเจอบอสแชมเปี้ยนก็ burst ให้ตายนะครับแล้วก็ไปต่อเนาะ ตอนนี้ได้ทั้งบอสทั้งสายแร่ก็ warp เข้ามาตี บอส map ได้เลยนะครับ ถ้าเจอ พูก็ดี แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยผมว่าอย่างที่บอกครับ priority เราก็คือ แชมเปี้ยนกับสายแร่นะครับ สายแร่เนี่ยการันตีเกิดทุก map เนาะแต่ตัวบอสแชมเปี้ยนเนี่ยแล้วแต่โอกาสนะครับ เนาะทีนี้การขายของเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงนะขายพวก อุปกรณ์ที่เป็นระดับปกติกับ magic นะครับแล้วก็ยัน magic แล้วก็พวก rune link rune skill นะสามารถขายได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเคลียร์ของแล้วก็ฟาร์มต่อเราจะได้ไม่ต้องเดินไปหาโคล็อกโคบ่อยๆนะครับ เนาะเอาไว้ให้ของ ในกระเป๋าเนี่ยเราแน่นมากจริงๆแล้วนะของ rare เต็มกระเป๋าเลยนะค่อยเดินไปหาโคล็อกโคทีเดียว นะจังหวะตะกี้ก็ฟาร์มแชมเปี้ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเดินหาสายแร่อย่างที่บอกครับถ้าเจอภูก็ถือว่า เป็นกำไรนะครับแล้วก็ อีเวนต์นะก็ โอกาสเจออีเวนต์หมอกลวงตายากเหมือนกันนี่ขนาดใส่คอเพิ่มโอกาสเจอ 200% นะครับ นะมอนเบี้ยใบลายทางนะคือบวก30เนี่ยคือด้วยว่า skill ปั่นเนี่ยมันไม่ได้เป็น skill ที่แรงนะครับเพราะนั้นบางทีเราก็จะไม่ได้เคลียร์มอนได้ทุกตัวที่เราเดินผ่านเนาะ ยกเว้นว่าเราจะกด buff โจมตี เจอสายแร่แล้วครับ เนาะถ้าเป็นสายแร่อันเล็กเนี่ยบางทีเราแค่ไป activate มันเนี่ยมันก็แตกแล้วก็เดินต่อได้เลยนะครับ เนาะแต่ถ้าเป็นสายแร่อันระดับกลางถึงใหญ่เนี่ยบางทีเราต้องเคลียร์มอนด้วยสายแร่มันถึงจะแตกนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยเอาก็อย่าลืมมารับ quest โจรสลัดด้วยนะครับ เนาะทำไปเลยนะไหนๆก็เป็นการ grinding อยู่แล้วนะ โอเคหลักๆก็น่าจะมีเท่านี้นะครับแต่ก็อย่าลืมเคลียร์ยันในคลังก่อนด้วยนะเพราะว่าสมมุติว่าผมเอาคนนี้ตายครับ น่าจะเจอออร่าโหดนะ โอ้โหเจอแชมเปี้ยน ยิงต่อเนื่องนะครับ หน้าสั่นกันเลยทีเดียว นี่ถ้าเป็นเล่นเขาเรียกอะไรนะ hardcore นี่ก็คือร้องไห้แล้ว ทีนี้เราเล่น standard ก็ไม่เป็นไรครับชิวๆไป นะบางตัวก็จัดการยากหน่อยครับไม่เป็นไร ทีนี้อย่างที่บอกครับลง map แอปฟลอสก็มีโอกาสได้ยันอาริซ่าเยอะกว่าปกติเพราะนั้น ก่อนที่จะ ฟาร์มอย่างกระหน่ำแบบนี้เนี่ยก็ควรที่จะเคลียร์ยัน อาริซ่าในคลังเก็บของด้วยนะครับ จะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ชะงักเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลังเต็มฝากไม่ได้ก็ต้องมานั่งเคลียร์ยันกันอีกเสียเวลานะครับ ก็เคลียร์ไว้ก่อนเลย เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราลงบวก35เนี่ยเราจะใช้พลังงานดำมืดค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ครั้งหนึ่งเนี่ย เกือบ100ลูกเนาะ แต่ถ้าบวก30เนี่ยใช้ครึ่งเดียว นะ50ลูกนะครับ ก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆมีพลังงานดำมืดเยอะจะลงบวก35ก็ได้ไม่ว่ากัน นะเพื่อประสิทธิภาพในการแบบโอกาส drop ของเยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าบวก30เนี่ยมอนธรรมดาผมก็จะตีไม่ค่อยจะตายแล้ว ก็เน้นลงบวก30ก็เป็น comfort zone ของตัวผมเนาะ นี้เจอสายแร่แล้วก็เจอแชมเปี้ยนใกล้ๆกันอย่างนี้ก็น่าจะจบ map ได้เร็วครับ เนาะก็ เคลียร์ objective ไป2อันและที่ต้องการเนาะก็เก็บเปอร์เซ็นต์ครับ ให้ครบ100แล้วก็ warp เข้าห้องบอสนะหลักๆก็มีเท่านี้ วนไปเรื่อยๆนะมันเป็น grinding เกมวน loop นะครับ ก็ skill ที่เล่นตอนนี้ที่จะพอ ทำแบบนี้ได้ก็จะมีปั่นมีฝนสอนพิษมีทุบน้ำแข็งนะก็ skill meta นั่นแหละฟาร์มง่ายตีแรงนะครับ เนาะส่วน skill อื่นๆก็อาจจะฟาร์มไม่ได้เร็วเท่านี้ก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่ว่าแบบเพื่อนๆชอบรัก skill ไหนก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ ทีนี้พอของเต็มแล้วเราก็มาเคลียร์กับโคโรโคสักทีหนึ่งครับ เห็นว่าผมเริ่มจากการขายของพวก magic กับธรรมดาก่อน แล้วก็มาใช้ฟังก์ชันย่อยของโคโรโคครับ เนาะของทุกอย่างย่อยไปให้หมดเลยนะไม่ต้องส่องเสียเวลานะครับ เนาะเปลืองใบประเมินนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะส่องก็ได้บางทีพวกของพวกที่ของ rare ที่ส่องเนี่ยมักจะได้เป็นพวกแถมเป็น essence เสริมหน้าเสริมหลังนะ จากความรู้สึกผมนะรู้สึกว่ามันได้ดีนะครับพอย่อยเสร็จก็ลงมาเคลียร์เก็บของสักทีหนึ่งครับผม เนาะมันก็จะเป็นการ reset กระเป๋าเรานะกลับมาที่ 32/300 นะครับแล้วก็วน loop กลับไปฟาร์มต่ออีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผ่านมาประมาณ8นาทีครับไม่รู้ว่าฟาร์มได้กี่ map นะแต่ผมคิดว่าก็ น่าจะได้เยอะอยู่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไม Nonnoi ไม่ค่อยไลฟ์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลากับการ grinding ฟาร์มลักษณะนี้นะครับ บางทีแบบมันจะเรียกว่าใช้สมาธิไหม มันก็ไม่ได้ใช้สมาธิมากเนาะ แต่ว่าเพื่อความต่อเนื่องนะครับ เนาะ บางทีผมก็เปิด คลิป YouTube ฟังเพลงไปด้วย ฟาร์มไปด้วยนะ สบายๆ ชิลๆไปนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ ถ้ามีจังหวะโอกาสที่ดีก็จะแวะมา live stream เกมนี้อยู่แล้วนะ ยังไงก็ฝากช่อง Nonnoi ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เนาะ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถ Comment ถามมาได้นะครับ เนาะ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น พูดถึงการ์ด Chaos หลักๆตรงนี้เนาะ ส่วน อื่นๆก็คงจะค่อยๆทำเป็นพวก คลิป การเทคนิคการฟาร์มแบบตะเกียงนะ การลงเหมืองนี่ไม่มีอะไรหรอกมั้งผมคิดว่า เนาะ ก็คงจะไปเขาเรียกว่าเล็งเป็น พอยต์แต่ละจุดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ คาดว่าจะ โอเค แบบนี้น่าจะเป็นแบบสุดท้ายแล้ว แต่แปลกเนาะ เราลงมา10นาทีนี่ไม่เจอหมอกลงตาเลยนะ บ้าบอมากนะครับ อ่ะ โอเคครับ ตามนี้ครับ ก็พูดเขาเรียกอะไรนะ พูดล่ำลากันไปแล้วนะ ไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。